เป็นไงบ้างครับมีงานในวงการบ้างไหมหายไปนานมาก
โอ้ไม่ได้ทำมา6 ปีแล้วอะค่ะ6 ปี 7 ปีเพราะว่างานหลักตอนนี้ก็คือทำร้านอาหาร
ที่ภูผาอะไรนะ
ริมผาลาพินค่ะ
ริมผาลากินเป็นไงบ้างกิจการโอเค
ดีค่ะดีค่ะ
คู่กับคุณโอ
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือไปได้ดีเลยใช่ไหมครับผม
ก็นี่6 ปีครึ่งแล้วค่ะก็ไปได้ดีทีเดียวค่ะก็ทำมา
ครับ คิดถึงงานวงการด้วยเพราะมีคนบอกว่าเราก็เล่นละครดีตอนช่วงที่ผ่านมา
คง ไม่แล้วอะค่ะเพราะว่าลินดาค้นพบแล้วว่าตัวเองชอบทำธุรกิจด้วยค่ะจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอายุเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะเราก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้ว
อืม แต่ก็ยังเป๊ะ แต่ก็ยังดูเป๊ะอยู่อะครับ
ก็คงให้น้องๆในวงการทำงานดีกว่า
ครับมีติดต่อมาบ้างไหมครับ
มีมาบ้างค่ะแต่ว่ายอมรับว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่มันผูกมัดยาวๆเนี่ยลินดาคงไม่สะดวกค่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหมายถึงว่าลินดาต้องทิ้งงานที่พัทยาค่อนข้างมาก
เรื่องสุดท้ายที่ลินดาเล่น
แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เป็นงานพิธีกรเป็นครั้งเป็นคราวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เรื่องสุดท้ายที่ลินดาเล่นคือเรื่องอะไรครับก่อนที่จะหายไปจำได้ไหมเอ่ย
โอ้โห
นะ
เงินมั้งคะ
โอ้10 กว่า 14 15
คือเพราะว่าละครไม่ได้เป็นงานหลักอยู่แล้วเดิมทีงานหลักของลินดาเป็นพิธีกรมาโดยตลอดก็คือคงจะเน้นเป็นพิธีกรมากกว่างานละคร
แสดงว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมานี่อยู่ที่ชลบุรีตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่เป็นหลักแล้วก็เพิ่งจะมาประมาณสักปีกว่าๆที่ ลืมไปเลยค่ะว่าน้ำหนักขึ้นมาเยอะมาก <laughs> แล้วก็หันมาดูแลตัวเองก็กลับมาอยู่กรุงเทพได้ประมาณสักเกือบปีนึงแต่ก็ไปไปมาๆตลอดค่ะ
แล้วตรงตอนที่เรามานี่ทางนั้นเคยดูแลครับร้านอาหาร
มีพนักงาน60 คนอยู่แล้วอะค่ะคือมีผู้จัดการ2 คนค่ะคือร้านค่อนข้างอยู่ตัวแล้วอะค่ะ
คือตอนนี้ happy
happy ค่ะ
ครับ
happy
นอกจากทำร้านอาหารแล้วพี่ลินดามีวางไหมคะว่าจะทำธุรกิจอะไรต่อไปไหมอะ
อสังหาริมทรัพย์ค่ะตั้งใจไว้อยู่แล้ว
โอ้โฮ ที่ดินเลยเหรอครับผม
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าซื้อไว้หลายที่แล้วก็ตั้งใจว่าจะเริ่มไปรุกทางเชียงใหม่
ค่ะเรียก
คือจะ
เพราะว่า
ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ
พัฒนา
ค่ะก็ยังไม่ใหญ่มากค่ะคงเริ่มเล็กๆก่อนแต่ว่าเป็น real estate เป็นงานที่ชอบ
เป็นคอนโดเหรอครับ จะทำเป็นคอนโดหรือว่าเป็นที่เปล่าๆบ้านเหรอครับ
บ้านค่ะบ้านเดี่ยวขาย
เป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่จัดสรรนะคะก็คืออาจจะทำเป็นหลังๆแล้วขาย
ครับผมอันนี้หุ้นกับใครไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
คนเดียว ขออนุญาต
คนเดียวค่ะ
เล็งไว้กี่หลังคะที่จะทำในล็อตแรก
โอ้ยคงทีละหลังก่อนค่ะชอบเริ่มอะไรเล็กๆค่ะไม่อยากเริ่มใหญ่เพราะว่าถ้าหากว่าเริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวพลาดมันจะหนักไป
ขออนุญาตถามถึงเรื่องความรักนิดหนึ่งได้ไหมครับมีข่าวออกมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ว่าความสัมพันธ์กับคุณโอ๊ตเนี่ยเริ่มห่างกันแล้วครับตรงนี้
ค่ะ เรียกได้ว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ
อืม
ค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็คืออันนั้นคงขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าแต่ว่า
จากกันด้วยดีอะ
จริงๆแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นข่าวใหม่ เพียงแต่ว่าคนในวงการอาจจะไม่ได้ทราบคือมันเป็นอะไรที่เป็นมานานแล้วอะค่ะ
อืม ครับห่างกันมันประมาณ
ค่ะ 2 ปีค่ะ
โอ้โฮแต่ว่าทุกคนก็จะเห็นว่าโอ๊ตเขาก็ค่อนข้างจะโอเคกับตัวลินดาค่อนข้างเยอะแต่มัน
ค่ะ โอ้ยเราก็ลินดาก็ยังโอเคค่ะเพราะว่ายังไงลินดาคงไม่มีใครที่สนิทเท่าเขาอีกแล้วล่ะค่ะ
อืมครับ
ทำไมถึงลดความสัมพันธ์เหลือลงแค่เพื่อนนะคะ
ลดเพราะในเมื่อ บางคนก็บอกว่าเราคู่เราหวานมาก
ลินดาขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าค่ะค่ะลินดาคงขอไม่พูดถึงเลยเพราะว่าลินดาเองก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วคงไม่มีอะไรอยากจะกล่าวเรื่องนี้ค่ะ
มีคนมอง ครับผม
ต้องขอให้ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความที่มีลูกน้องมากมายลินดาขอให้ตรงนี้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าค่ะ
แต่ดูโอ๊ตเขาค่อนข้างยังห่วงใยกับลินดาค่อนข้างเยอะนะครับผมมีอะไรก็
ค่ะ ค่ะก็เหมือนกันค่ะลินดาก็ยังห่วงใยอยู่ค่ะ
เสียดายเวลาไหมครับผมที่เราคบมา
ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็ยังคบกันอยู่ค่ะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่มันไม่มีอะไรให้เสียดายเพราะว่าเราก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบทบาทในชีวิตของคำว่าแฟนกับคำว่าเพื่อนมันอาจจะมีตรงความแตกต่างแต่มันไม่ได้แปลว่าเราห่างกันเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังเจอกัน
แต่ คบหากันมาทั้งหมดกี่ปีนะครับก่อนที่เราจะ
14ค่ะ
โอ้โหมันยานมากตั้งแต่วัยรุ่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> นาน ค่ะจริงๆเจอกันตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยค่ะ
ครับมันจะมีทางเป็นไปได้ไหมว่าที่ต่อไปในภายหน้ามันอาจจะแบบ
โอ้ตรงอนาคตลินดาก็ตอบไม่ได้จริงๆอะนะคะแต่ว่าตอนนี้ลินดาคิดว่าเราก็ต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่แล้วเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วแล้วก็ มันคงต้องเป็นเรื่องของอนาคตแต่ยังถึงอย่างไรก็แล้วแต่ธุรกิจทุกอย่างที่เราทำอยู่ร่วมกันเราก็ยังทำอยู่ร่วมกันตลอดไป
คือ ไม่ได้แยกกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่คิดจะแยกด้วยค่ะเพราะว่าเรา
คือไม่
happy ในการทำงานด้วยกันมาก
ถือว่าเป็น partner ที่ดีต่อกัน
มากค่ะและลินดาไม่มีเขาในการทำงานก็ไม่ได้เขาไม่มีลินดาในการทำงานก็คงจะไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
แน่นอนค่ะ
คือมันอาจจะไม่เหมือนกับบางคู่ที่ว่าเขาเลิกกันไปปุ๊บก็
ตลอดไป ไม่ค่ะ
สาดเสียเทเสียกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะโดยเฉพาะลินดาคิดว่าฝรั่งไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นคือลินดาอาจจะมีบทเรียนจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งแยกทางกันตอนลินดา3
อืม
ขวบแต่เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันจนถึงวันที่คุณพ่อเสียไป
อืม
ค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกกับตรงนี้เลยเพราะว่า ต่อให้อนาคตเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในชีวิตลินดาลินดายังอยู่ในชีวิตเขาตลอดไปแน่นอนนะคะ
คือเป็นปิยมิตรได้ไหมครับ เป็นมิตรเพื่อนที่ดี
อ่าใช่ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรปิยมิตรอะไรพวก
ไม่ใช่เพื่อนที่ดีค่ะเพื่อนที่ดีที่สุดค่ะ
โอ้โห
<laughs> เพื่อนที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานมาก
เลยไหมครับ
ที่มันคงจะมีคนอื่นมาทดแทนในคำว่าเพื่อนที่ดีที่สุดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้มีอะไรที่หุ้นกับคุณโอ๊ตบ้างครับมีร้านอาหารร้านเดียวเองไหมครับผม
3ที่ค่ะมีโต๊ะสนุกที่กรุงเทพกับที่เหม่งจ๋าย
คือที่ อื
ค่ะแล้วก็มีร้านอาหารที่คริสตัลพาร์คชื่อว่า
ม
Divine ค่ะ
ดีกว่า
ค่ะที่ว่าหุ้นกัน
แต่ตอนนี้ก็ยังเจอกันบ่อยๆ
เกือบทุกวันค่ะเพราะว่าเราต้องคุยกันเรื่องงานค่ะเพราะว่างานคืบหน้าทุกวันเพราะว่าเราจะทำงานกับคนละด้านลินดาจะทำด้านบัญชีดูแลธุรกิจส่วนคุณโอ๊ตก็จะดูแลเรื่องการตกแต่งเรื่องบุคลากรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการได้แบบอะไรนะตอนนี้เราเปิดใจให้คนอื่นไหมสำหรับตัวลินดาเองครับผม
เปิดใจให้คนอื่นไหมเหรอคะคงไม่ปิดอะค่ะแต่ว่าถามว่าตอนนี้ขอเบรกพักสักนิดก็ดีค่ะ
โอ้นี่พักมา2 ปีแล้วนะครับ
<laughs> พักมา2 ปีก็จริงค่ะแต่ว่า ไม่ได้มองดูแล้วมั้งคะณเวลานี้จริงๆค่ะคงให้
มาเป็นเรื่องรอง
มันเป็นเรื่องรองค่ะมันเป็นเรื่องรองเพราะว่าลินดาเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่15ค่ะลินดาคงทำงานไปอีกเรื่อยๆอะค่ะ